ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับที่ทางวิทยาลัยได้จัดการ แสดงวิสัยทัศน์ของผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มารับฟังในวันนี้ให้ผมได้มีโอกาสนะครับ ที่จะมาแนะนำตัวเองให้พวกท่านได้รู้ และมีนโยบายอะไรที่จะนำเรียนต่อพวกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวเองก่อนครับ ผมชื่อนายประสิทธิ์ ทองแท่งไทยนะครับ จบการศึกษาจากประถมศึกษาก็คือโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นครับ มัธยมศึกษาจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนครับ ปริญญาตรีผมจบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ส่วนปริญญาโทผมจบ MBA จากประเทศสหรัฐอเมริกาครับผม ขอบคุณครับ ส่วนประสบการณ์การทำงานนะครับ ผมดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับ 8 ปีครับ และก็ดำรงตำแหน่ง รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นอีก 4 ปีนะครับ นี่เป็นประสบการณ์ในการบริหารราชการนะครับ ครับ ผมมาในนาม ของกลุ่ม ขอนแก่นมหานครครับ ซึ่งมีนโยบายและ สโลแกนของกลุ่มว่า ขอนแก่นยุคใหม่ รวมใจพัฒนา รับฟังทุกปัญหา เดินหน้าร่วมแก้ไข นโยบายของผมบอกแล้วครับว่า เป็นนโยบายที่จะ เน้นคน มีส่วนร่วมนะครับ ผมอยากเห็นภาพของนครขอนแก่นนะครับ เป็น Human City เป็น เมืองที่ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการสร้างเมืองนี้ขึ้นมาด้วยกัน ครับ มันจะเริ่มต้นตั้งแต่ จากล่างขึ้นมาสู่บนนะครับ และผมอยากจะสนับสนุนนโยบายดีๆ ที่ อดีตท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นหลายๆท่านได้ทำมา เช่น ทอเล็กในทอใหญ่ ในแต่ละชุมชนสามารถบริหารจัดการกันเองได้ สามารถแก้ไขปัญหาจัดการกันเองได้ โดยมีเทศบาลเป็นตัวประสานและก็สนับสนุนให้สามารถแก้ปัญหาในส่วนนั้นของเขาได้นะครับ ซึ่งนโยบายของผม จะเน้นไปที่ประชาชนมีส่วนร่วมเป็นส่วนใหญ่ ส่วนนโยบายอื่นๆก็ มันเป็นหน้าที่ครับที่ ผู้ที่จะมาลงตำแหน่งนายกเทศมนตรีทุกคนต้องทำการแก้ปัญหาการจราจร การแก้ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ การแก้ปัญหาทางด้านการศึกษา การแก้ปัญหาทางด้าน ยาเสพติดนะครับ แล้วก็การแก้ปัญหาทางด้านสุขภาพมันเป็นหน้าที่ครับ ส่วนกระบวนการ มันมีวิธีที่เราจะต้องคุยกัน มีการ พัฒนาเป็นรูปแบบของสภาเมืองครับ ซึ่งระดมความคิดเห็นในการแก้ปัญหาของเมืองร่วมกัน เราโชคดีครับจังหวัดขอนแก่น ที่มีภาคส่วนของเอกชนที่เข้มแข็งกว่าในจังหวัดอื่นเขา และเราก็โชคดีครับ ที่มีมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่เป็นแหล่ง ศูนย์รวมของความรู้ความสามารถ เราจะประสานครับ ประสานเอาความร่วมไม้ร่วมมือเนี้ยเข้ามารวมกันเพื่อพัฒนาเมืองร่วมกันนะครับ ส่วนนโยบายทางด้านความสุขผมมีอยู่ 5 ด้าน คือผมไม่ได้มองเพียงแต่ว่าเราจะพัฒนาในตัวเมืองของเราอย่างเดียว อันดับแรกนะครับ เราจะพัฒนาในเรื่องของความสุขของประชาชน ดังที่กล่าวมาถึงแล้วนะครับ ในด้านการสุขภาพ ในด้านการจราจร ในด้านการศึกษานะครับ และอื่นๆอีกนะครับ ส่วน ความสุขของบุคลากรนี่เป็นส่วนสำคัญครับ ถ้าบุคลากรไม่มีความสุขแล้ว จะทำงานรับใช้ประชาชนได้อย่างไรครับ ผมจะสนับสนุนผลักดันให้บุคลากร มีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการทำงาน และจะผลักดันให้การทำงานนั้นสามารถตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องนะครับ ส่วนความสุขของผู้มาเยือนนี่สำคัญครับ เป็นที่ทราบดีแล้วว่าจังหวัดขอนแก่นเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงแล้วครับ เรามีอีเวนต์หรือมีกิจกรรมระดับนานาชาติหลายกิจกรรม ทำอย่างไรครับ ผู้มาเยือนจะมีความสุขที่อยู่ขอนแก่นครับ ความสุขของนักลงทุนเขามั่นใจอย่างไรที่มาลงทุนที่ขอนแก่นแล้วจะประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถดำเนินกิจการได้อย่างเจริญก้าวหน้าต่อไป ความสุขทางด้านสิ่งแวดล้อมพูดถึงนะครับ พื้นที่สีเขียวการจัดการขยะนะครับ พื้นที่พักผ่อนหย่อนใจสวนสุขภาพทั้งหมดทั้งนี้รวมกันอยู่ที่นี่นะครับ ขอโอกาสให้กลุ่มขอนแก่นมหานคร ได้พัฒนาเมืองขอนแก่นไปด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณเบอร์ 5 นะครับ คุณประสิทธิ์ ทองแท่งไทยครับ